บทที่สี่ โรคฝีภายใน ในบทนี้จะกล่าวเกี่ยวกับสาเหตุการปฏิบัติตัวที่มีผลต่อการเกิดโรคฝี ลักษณะอาการของฝีที่จำแนกตามแหล่งที่เกิดฝี ซึ่งจะนำไปสู่การวินิจฉัยแยกโรคฝีต่างๆ ดังที่กล่าวไว้ตามรายละเอียดตามคัมภีร์ดังนี้ คัมภีร์อติสาร ว่าด้วยลักษณะอติสารสองจำพวก คือ ปัจจุบันกรรมอติสารและโบราณกรรมอติสาร ปัจจุบันกรรมอติสารมีหกจำพวก อุทรวาตะอติสาร สุนทรวาตะอติสาร ปัสยาวาตะอติสาร โกฏฐาสยาวาตะอติสาร กุจฉิสยาวาตะอติสาร อุตราวาตะอติสาร โบราณกรรมอติสารมีห้าจำพวก อมุธาตุอติสาร ปฉันนธาตุอติสาร รัตตธาตุอติสาร มุขสกายธาตุอติสาร กาลธาตุอติสาร ลักษณะอติสารอันเป็นปัจจุบันกรรมมีดังนี้ หนึ่ง อุทรวาตอติสารบังเกิดขึ้นเพื่อขั้วสะดือพองโดยอำนาจผิงสะดือมิได้แต่ยังเยาว์ และลมกองนี้ติดตัวมาจนโตกระทำให้ท้องขึ้นมิรู้วาย มักกลายเป็นลมกระษัยบางทีให้ลงให้ปวดมวน ครั้นกินยาก็หายไป ครั้นถูกเย็นก็กลับมาเป็นอีก ให้ปวดขบ ให้ขบปวดท้องยิ่งนัก ยาแก้อุทรวาตอติสาร มี สะค้าน รากชะพลู รากเจตมูลเพลิง ตีกระตุก ผิวมะกรูด ใบคนทีสอ มหาหิง เอาเสมอภาค บดเป็นผงทำแท่งไว้ ละลายน้ำร้อนรับประทาน สอง สุนทรวาตอติสาร เกิดแต่กองอุทังคมาวาตา พัดอยู่ในกระหม่อม เมื่ออยู่ในครรภ์มารดากระหม่อมเปิด ครั้นออกจากครรภ์มารดาแล้วกระหม่อมก็ยังเปิด เมื่อได้สามเดือนกระหม่อมก็ยังไม่ปิด จึงบังเกิดโทษ คือลมอโทคมาวาตาหย่อนลมอุทังคมาวาตากำเริบพัดลงมาทำให้ไส้พองท้องใหญ่ คือให้ลงกล่อนแล้วเป็นมูกเลือดปวดมวน ครั้นกินยาปิดก็ให้จุกขึ้น มากินยาเปิดก็ให้ลงไป โรคดังนี้มักแปรเป็นมารห้าประการ คือ มารเลือด มารลม มารหิน มารน้ำเหลือง มารกระษัย ใช้ยาแก้คือ ยาแก้นวทวาร มีลูกจันทน์ เทียนสัตบุตร ดีปลี กระทือไพล หอม ดินถนำ กระเทียม ใช้ส่วนเสมอภาค บดเป็นผง ใช้ดีสัตละลายน้ำมะนาวเป็นกระสาย ปั้นแท่งไว้ แทรกพิมเสนละลายน้ำร้อนได้ น้ำมะกรูดก็ได้ กินแก้สุนทรวาตอติสาร สาม ปัสยาวาตาอติสาร ปัสยาวาตอติสาร มีอาการบังเกิดแต่กองอชิน คือสำแดงกระทำให้ลงดุจกินยารุ กินอาหารมิได้อยู่ท้อง ให้อาเจียนมีสีเขียวเหลือง สมมุติว่าป่วงห้าประการ ป่วงน้ำ ป่วงสุนัข ป่วงลม ป่วงหิน ป่วงวานร ใช้ยาแก้ปัสยาวาตอติสาร หนังกระเบนเผา ผิวส้มโอ หนังแรดเผา ลูกประคำดีควาย น้ำตาลกรวด ผิวไม้ไผ่ มะม่วงกะล่อนเผา พิมเสนแทรก ปั้นเป็นผง ปั้นเป็นแท่งไว้ ละลายน้ำปูนใสกินแก้ปัสยาวาตอติสาร สี่ โกฏสยาวาตอติสาร เกิดตามลำไส้ ลมจำพวกนี้ เลี้ยงสัตว์ทั้งหลาย ถ้าพัดมิได้ตลอดเมื่อใดย่อมให้ลงไป บริโภคสิ่งใด ก็เป็นสิ่งนั้นออกมา สมมุติว่าไส้ตรง ลมกองนี้พัดอุจจาระปัสสาวะให้ลงสู่คูถทวาร คูถทวารก็เปิด ลมกับทวารหากรู้กันเอง ถ้ามิรู้กันตราบใดอาการก็แปรไปต่างๆ ยาแก้ ยาแก้โกฏฐาสยาวาตอติสารมี โกฐสอโกฐเชียงโกฐกระดูกโกฐหัวบัวโกฐพุงปลา ลูกสมอเทศ ลูกสมอไทย พริกไทย ขิงดีปลีกระทือไพล ว่านร่อนทอง ว่านนางคำ การบูร ลูกจันทน์ มหาหิง ใช้ส่วนเสมอภาค บดผงปั้นแท่งไว้ ละลายน้ำดอกแคต้ม กินแก้โกฏฐาสยาวาตอติสาร ห้า กุจฉิสยาวาตอติสาร ลมกองนี้เกิดอยู่ในนอกไส้ พัดแต่เพียงคอลงไปทวารหนักทวารเบา เมื่อจะให้โทษประมวลกันเข้าเป็นก้อนในท้อง แต่อยู่นอกไส้กระทำให้ลงท้องเหม็นคาว แต่ไม่ปวดมวนอยู่ก็ไหลออกมาเอง สมมุติว่าทวารเปิด ใช้ยาแก้ ยาแก้กุจฉิสยาวาตอติสาร มีโกฐสอโกฐเขม่า เทียนดำเทียนขาวลูกจันทน์กานพลูกำยานทั้งสอง ใช้ส่วนเสมอภาค บดผงให้ละเอียดทำแท่งไว้ ละลายน้ำปูนใสกินแก้กุจฉิสยาวาตอติสารวิเศษนักแล หก อุทรวาตอติสาร เกิดแต่กองวาโยสิบหกจำพวก เป็นสาธารณะ ทั่วไปทุกแห่ง แจ้งในคัมภีร์ชวดาร ถ้ามีลงแต่สิ่งเดียว ให้พึงรู้ว่าอาการยังกระทำอยู่ถ้าลงไปแพทย์วางยามิถูก กลายไปเป็นปวดมวนเป็นมุดมูกเลือด สมมุติว่าเป็นบิด ยาแก้อุทรวาตอติสาร มีจันแดงจันขาว ดอกฟักทอง ดอกบวบ เกสรบุนนาค เกสรสารภี สิ่งละส่วน เกสรบัวหลวงสี่ส่วน บดผงให้ละเอียดทำแท่งละลายน้ำจันทน์แทรกกับพิมเสนกินแก้อุทรวาตอติสารวิเศษนัก ลักษณะของอาการโบราณกรรมอติสารมีห้าอย่าง หนึ่ง อะอมุธาตุอติสารในกองเตโชธาตุอันชื่อว่าปริณามัคคีหย่อน เผาอาหารไม่ย่อยให้ผะอืดผะอมแดกขึ้นแดกลง ให้ลงนับเวลาไม่ได้ ครั้นสิ้นอาหารแล้วก็ให้ลงน้ำเนื้อเหม็นคาว และให้กระหายน้ำคอแห้งปากแห้งฟันแห้ง ยาแก้ชื่อยาอมุธาตุอติสารมีมหาหิงรากยะนาง แก่นสนแก่นสักกักขี แก่นประดู่ ดอกคำไทย ดอกงิ้วคลั่ง สีเสียดทั้งสอง เอาเสมอภาค บดผงให้ละเอียดทำแท่งไว้ ถ้าจะแก้ลงเลือดละลายน้ำใบเสนียดต้ม กินแก้อมุธาตุอติสารหายแล สอง ปฉันนธาตุอติสารอาการกระทำให้ลงเป็นน้ำชานหมากและน้ำแตงโม แล้วทำให้จุก ให้แดกเป็นกำลังแน่นในลำคอ กินข้าวกินน้ำไม่ได้ ให้อาเจียนลมเปล่า ยาแก้ปฉันนธาตุอติสาร ใบกรด ใบทับทิม ใบเทียนย้อม สิ่งละส่วน ใบข่าสองส่วน บดเป็นผงละเอียดทำแท่งไว้ละลายน้ำปูนใสกินแก้ปฉันนธาตุอติสารหายดีนักแล สาม รัตนธาตุอติสาร เกิดแต่กองปฐวีธาตุ มีเกศาเป็นต้น มัทเกมัทลูคังเป็นที่สุด อาการและประเภทมักให้ลงประมาณมิได้ ให้อุจจาระแดงดั่งโลหิตเน่า และมีเสมหะระคน บางทีเขียวดั่งใบไม้ ยาแก้รัตธาตุอติสาร ลูกจันทน์ ลูกเบญกานี กฤษณาจันทร์สอง กำยานสีเสียดทั้งสอง ชันตะเคียน พริกไทย ขิงมาดเหลือง เอาเสมอภาค บดผงให้ละเอียดทำแท่งไว้ละลายน้ำคั่งก็ได้ น้ำฝางก็ได้ กินแก้รัตธาตุอติสารและอติสารทั้งปวงหายวิเศษแล มุกสสี่มุกสกายธาตุอติสารเกิดแต่กองอาโปธาตุมีปิตตังเป็นต้นมุตตังเป็นที่สุด ลักษณะอาการคือบริโภคอาหารสำแลงธาตุให้เป็นโลหิตเสมหะเน่าเหม็นดั่งกลิ่นศพซากศพ ให้กุจฉิสยาวาสและโกศยาวาสละคนกัน ให้ท้องขึ้นปะทะหน้าอกให้แน่น ให้อาเจียนลมเปล่า ให้เผ็ดเหม็นอาหารลุกนั่งไม่ได้ หน้าตามืดยิ่งนัก ยาแก้มุสกายธาตุอติสาร จันหอม รากมะอึก สมอไทย ผลกระดอม บอระเพ็ด ต้มสามเอาหนึ่ง กินแก้มุสกายธาตุวิเศษนัก ห้า กาลธาตุอติสารมีห้าอย่าง การพิพิธเกิดขึ้นภายในขั้วตับให้ลงไป เป็นเลือดสดกำหนดมัน ถูกยาก็ฟังยาไปสี่วัน และห้าวัน อาการประเภทมันก็กลับกายให้ลงไป เป็นเลือดสดเน่าหมดถ้วนก็ปวดมวนเพียงขาดใจ ตั้งแต่ จะรากไปให้แน่นอุราร้อน สะอึกซ้อนให้เป็นชั้นๆ จะแก้ก็ขัดสน สะอึกให้ก็เวียนวน แต่ลงร่ำกระหน่ำใน ครั้นแก้ที่ลงห่าง สะอึกดั่งเพียงขาดใจ ให้ร้อนทุรนไป กายก็ผุดเป็นแว่นวง เขียวแดงไปทั่วกาย เมื่อจะตายก็กลับลง เป็นเลือดสดกำหนดปลงชีพนั้นในวันเดียว ห้าจุดสอง กาฬพิพิษ นั้นขึ้นในขั้วตับหัวใจขุ่นมัว ขั้วตับก็ดุจเดียว อาการนั้นผิดกัน ลงดุจน้ำล้างเนื้อ เมื่อมันเน่าและเหม็นกลิ่น เหมือนซากศพอันทรุดโทรมอยู่แรมคืน ให้หอบเป็นกำลัง สติยั้งไม่หยั่งไม่ยั่งยืน ผู้ใดจะได้คืนฟื้นนั้นอย่าสงกา สาม กาฬมูตรมักผุด มักผุดกินอยู่ในตับให้ลงมา เป็นแต่โลหิตอุจจาระเน่าและดำไปเป็นก้อนเป็นลิ่ม ดุจก็ปิ่มดังถ่านไป กินปอดให้หอบ น้ำกระสายน้ำเป็นกำลัง ใจกระหายน้ำเป็นกำลัง กินม้ามให้จับหลับเนตร เพศก็ดูดั่งปีศาจอันจริงจัง เข้าสิงสู่อยู่ในตน เท้าเย็นและมือเย็น นั่งก้มหน้าไม่เงยยน หน้าคนพิกล ให้พ้นบ่าผะพืมไปอย่ากระทำกระสือซ้ำเข้าคุมใจ โทษนี้ใช่อื่นไกล กำหนดโรคมามา มารยา ครั้นเมื่อจะดับสูญก็เพิ่มพูนด้วยวาตา พัดเผ่นเสมหะมาเข้าจุกแน่นในลำคอ จึงตัดอาสนะให้ขัดค้างเพียงลำคอ หายใจสะอื้นต่อ จะตายหนอแล้วควรจำ สี่ การกาลสูตรนั้นให้ลง เพศที่ลงก็ดูดำ ดั่งคามอันเขียวคล้ำให้เหม็นกลิ่นดังบินปืน ให้รากให้อยากน้ำ จะยาย้ำยายำไม่ฝืดฝืน กินยาก็ยาคืน สะท้านรากลำบากใจ เสโท อันซึมซาดพิการกายให้เย็นไป หยุดลงก็ขาดใจ อันโทษนั้นอย่าสงกา ห้า กาลสิงคี กาลนั้นย่อมปรากฏเกิดแก่ดีมา ให้ซึมรั่วล้นไหลมา อุจจาระปัสสาวะ ทั้งเนื้อเนตรก็เหลืองใส เหลืองสิ้นตลอดในกระดูกดั่งขมิ้นทา ให้ร้อนทุรนมากกระสายหอบเป็นนักหนา เชื่อมมึนแต่และกิริยาให้พะเพ้อละเมอไป โทษนี้ในสามวันจักอาสัญอย่าสงสัย เพศเมื่อจะขาดใจทะลึ่งไปอย่าสิ้นจนสิ้นชน ยาแก้กาลธาตุอติสารมีจันทร์ทั้งสอง ว่านกีบแรดว่านร่อนทอง สังกรณี เนรภูสีลูกเบญกานี ลูกจันทน์ เอาเสมอภาค ลูกตะปูนเท่ายาทั้งหลาย บดเป็นผงละเอียดปั้นเป็นแท่งละลายน้ำลูกพลับจีน รับประทานแก้กาลธาตุอติสารวิเศษนัก หลักฐานอ้างอิงตำรายาจากศิลาจารึกวัดพระเชตุพน ลักษณะอชินธาตุโรคอติสารว่าด้วยลักษณะการลงเพื่อให้สำแดงสองประการคือ หนึ่ง อชินธาตุเป็นตัวบริโภคอาหารอันไม่ควรแก่ธาตุ สอง อชินโรคเป็นการบริโภคยาไม่ควรแก่โรค ประเภท อาชินสี่ประการ หนึ่ง เสมหะอาชิน สอง ปิตตะอาชิน สาม วาตะอาชิน สี่ อันสันติปาตะอาชิน อธิบาย เสมหะอาชินบังเกิดเพื่อบริโภคยาก็ดี ของกินก็ดี อันมิควรแก่บริโภค แก่โรคและธาตุ มักกระทำให้ลงเวลาเช้า อาการให้คอแห้ง อกแห้ง ให้สีอุจจาระขาว มีกลิ่นคาวระคนด้วยปรเมหะเป็นเปลว แล้วให้ปวดคูถทวารเป็นกำลัง ถ้าแก้มิทันพ้นกำหนด สิบสอง ราตรีไปก็เข้าอมุตธาตุอติสารจัดเป็นปฐมอธิสอธิสารชวน ถ้าจะแก้ให้แก้แต่ยังอยู่ในเสมหะอาชิน สอง ปิตตะอาชิน บังเกิดเพื่อบริโภคยาก็ดีของกินก็ดี อันมิได้เกิดแต่โรคและธาตุนั้น มักจะกระทำให้ลงในเวลากลางวัน มีอาการร้อนในอกสวิงสวาย หิวหาแรงมิได้ตัวร้อน ให้จับดุจไข้รากสาดสันนิบาต ให้อุจจาระแดงให้ร้อน ตามลำทรวงทวารขึ้นไปจนถึงทรวงอก มีกลิ่นดั่งปลาเน่า ให้ปากแห้งคอแห้ง มักให้อาเจียน บริโภคอาหารไม่รู้รส ถ้าแก้มิทันพ้นกำหนดเจ็ดราตรีไปก็เข้ารัตธาตุอติสารจัดเป็นทุติยอติสารชวน ถ้าจะแก้ให้แก้ตั้งแต่ยังอยู่ในอปิตตะอาชิน สาม วาตะอาชิน เกิด บังเกิดเพื่อบริโภคยาก็ดี ของกินก็ดี อันมิควรแก่โรคแก่ธาตุนั้น มักจะทำให้ลงเวลาพลบค่ำ อาการ ทำให้ท้องขึ้นแน่นท้องคับใจ ให้คลื่นเหียนอาเจียนแต่ลม ให้เท้าเย็นมือเย็น บริโภคอาหารไม่ได้ คอแห้งมาก ให้อุจจาระมีสีคล้ำ มีกลิ่นเปรี้ยวเหม็นยิ่งนัก ถ้าแก้มิทันพ้นกำหนดสิบวัน ก็จะเข้าปัจฉันธาตุอติสาร จัดเป็นตติยะ ตติยะอติสารชวน ถ้าจะแก้ก็แก้ที่ยังอยู่ในวาตะอาชิน สี่ สันนิปาตะอาชิน บังเกิดจากที่บริโภคยาก็ดี ของกินก็ดี อันมิควรแก่โรคแก่ธาตุนั้น มักกระทำในเวลากลางคืน มีอาการแน่นหน้าอก หายใจสะอื้น สะบัดร้อนสะท้านหนาว มือเท้าเย็น เท้าเย็นตัวร้อน ให้ลงไม่สะดวก สีอุจจาระดำแดงขาวเหลืองระคนกัน ถ้าแก้ พ้น ยี่สิบเก้า วัน เข้ามุขสกายธาตุอันระคนด้วยกาลธาตุอติสาร จัดเป็นจตุตถอติสารชวน อันหนึ่งอยู่ในปัจจชวน ปัญจมชวนนั้น ถ้าจะแก้ให้แก้ตั้งแต่สันนิปาตอาชิน ปักวาตะอติสารพิเศษหรือไออติสารพิเศษ บังเกิดแก่กองคูถเสมหะกล่าวคือ วาโยพัดกำเริบมิให้เสมหะคุมกันเข้า อุจจาระมีสีขาวดุจดั่งน้ำข้าวเช็ด เหม็นดุจดั่งซากศพเน่าโทรม ทำให้ ลงไหลไปมิได้ว่าง ว่างเวลา ให้บริโภคอาหารไม่ได้ ให้อาเจียนออกมาแต่เขโลเหนียว ให้เนื้อเต้น ให้เกิดสะอึก ลักษณะดังกล่าวมานี้เป็นอสาทิสยะอติสารโรค รักษายากนัก